ดีค่ะ มาเฮ็ดแนวกินเนาะค่ะเนาะยายใสเฮ็ดแนวกินเช้า อืม ผัดปลาดุกค่ะผัดเผ็ดปลาดุก อืม ผัดเผ็ดปลาดุกค่ะ นี่ค่ะเด้อผัดเผ็ดปลาดุก อันนี้ก็ต้มน้ำเชื่อมค่ะ ต้มน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมเฮ็ดกะทิแตงไทยเนาะค่ะเนาะอันนี้น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมกะทิแตงไทย นี่ใส่ แตงไทยหั่นไว้แล้วค่ะ แตงไทยหั่นไว้แล้วต้มน้ำเชื่อมแล้วก็กะทิก็ค่อยไปซื้อ เนาะเนาะกะทิบ่ได้ซื้อมาเนาะค่ะเนาะ สุกแล้วแล้วค่ะแล้วหอมหุยหุยค่ะ หอมหุยหุย เฮ็ดอันผัดเผ็ดปลาดุกแล้วก็เฮ็ดกะทิแตงไทยน้ำเชื่อมค่ะเฮ็ดสองอย่างค่ะ สองอย่างแล้วค่ะเนาะเฮ็ดไปเนี่ยมันก็ฝนตกค่ะมื้อนี้ฝนตกเลยเพราะต้นไม้ต้นไหลมีแห้งในหุ่นเนาะต้นบักม่วงก็มีแห้งเนาะเนาะ ค่ะเอามาเบิ่งใกล้ๆค่ะ มาดูใกล้ๆพุ่นนะ อ่าผัดเผ็ดปลาดุกค่ะใส่ใบชะพู กินน้ำกันนะคะอันนี้ก็ น้ำเชื่อมค่ะน้ำเชื่อมใบเตย เดี๋ยวเอากะทิมาโรยนะเนาะกะทิมาโรย นี่ก็ตามให้เบิ่งว่ากี่แล้วนะคะกะทิแตงไข่ค่ะ ค่ะยายใส่เฮ็ดตอนเช้าๆของเช้าวันศุกร์วันเสาร์เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ